ก็สวัสดีนะครับสำหรับ คลิปนี้นะก็จะมา รีวิวแกะกล่องรีวิวนะฮะ Blu-ray Steelbook อีก ครั้งกันนะครับ มาช่วงนี้ก็ รีวิวหนังแผ่นกันรัวๆนะครับพวกโมเดลอะไรนี่ ไม่มีเวลาจริงๆนะฮะ ซื้อมาดองไว้ เยอะพอสมควรนะครับ อยากจะเอามา ทำคลิปดูบ้างนะก็ยังไม่มีเวลาทีนะเพราะฉะนั้นเอา คลิป รีวิว Blu-ray เนี่ยหนังแผ่นเนี่ยเอาไปดูฆ่าเวลาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่องจะเงียบเกินไปนะฮะ อันนี้ ถึงคิวของหนังอีกเรื่องนะฮะเป็นที่ผม ชอบมากๆเลย จะเรียกว่าถ้าให้จัดอันดับเนี่ย ติด1 ใน 10ไปดีกว่าหนังที่ผมชอบเลย ก็คือหนัง แนวฆาตกรรมนะครับแนวตามล่าฆาตกรระดับตำนานเลยก็คือ The Silence of the Lamb นะฮะหรือในชื่อไทยนะคือ อำมหิตไม่เงียบนะฮะ ถ้าพูดขนาดนี้แล้วต้องพูดถึงตัว character ในเรื่องเลยก็คือฮันนิบาลนะน่าจะรู้จักกันคือหมอจิตแพทย์โรคจิตเนี่ยที่เป็นตัวฆาตกรที่ชอบ ฆ่าคนแล้วก็จับเหยื่อมาทำอาหารนะฮะอาหารแบบหรูๆนะครับสไตล์พวกฝรั่งเศสอะไรแบบนี้นะฮะ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะครับเพราะว่า ตัว The Silence of the Lamb เนี่ยสร้างมาจากนิยายแล้วก็ ถูกเอามาทำเป็นหนัง และก็ซีรีส์นะครับหลายเรื่องแล้วที่ผมนึกออกก็มีซีรีส์ฮันนิบาลนะที่ แมดมิเคเซนเล่นไว้มี2ซีซั่นไหม2หรือ3นะผมจำไม่ได้ละ3มั้งแล้วก็ไม่มีการทำต่อนะแล้วก็ มี หนังออกมานะคือ Red Dragon Hannibal แล้วก็ Hannibal Rising นะโดยคร่าวๆนะรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็จะมี ซีรีส์ที่อยู่ในจักรวาลของพวกSilence of the Lamb เนี่ยคือ ซีรีส์ที่ชื่อว่า Clarice หรือเปล่าที่เป็นตัวละครหญิงในเรื่องนะฮะก็คือต่อยอดมาจากตัวละครหญิงในเรื่องนี้คือ ที่รับบทโดยโจดี้ฟอสเตอร์นะครับ นี่ดาราในเรื่องก็จะมีโจดี้ฟอสเตอร์แอนโทนีฮอปกินแล้วก็สกอตเกลนนะฮะอันนี้เป็นหนังที่ ผมมองว่าโด่งดัง มากๆนะแล้วเป็นหนังที่ผมอยากดูมากๆเลยนี่ผมขอเล่าประวัติสักนิดนึงนะฮะคือ ผม เคยดูรายการแฟนพันธุ์แท้นะครับคือสมัยก่อนต้องเข้าใจว่าการหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ย สำหรับ บ้านเราเนี่ยมันน้อยนะเพราะว่าตอนนั้นอินเทอร์เน็ตอะไรมันยัง ไม่เข้าถึงอ่ะการจะหาหนังอะไรมาดูเนี่ยมันยากแล้วก็ข่าวสารอะไรแบบนี้เราก็ต้องติดตามจากทางหนังสือหรือไม่ก็ทีวีเท่านั้นนะอินเทอร์เน็ตมันยัง ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นผมดู แฟนพันธุ์แท้นะครับเกี่ยวกับหนังฮอลลีวูดแล้วเขามีการเอาภาพโปสเตอร์หนังมาแล้วก็ จำได้ว่าเขาปิดชื่อเรื่องนะแต่เห็นแค่ผีเสื้อผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย หนังเรื่องนี้มันหนังเรื่องอะไรนะแบบภาพโปสเตอร์มันสวยมากเลยจริงๆมันจะมีภาพโปสเตอร์อีกล่าภาพนี้เป็นรูปหน้าผู้หญิงอะแล้วก็มี ไอ้ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยอยู่ที่ปาก แล้วผมก็เลย คิดว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ผมต้องหามาดูให้ได้ แล้วผมก็ ไปเจอ VCD นะครับแล้วก็ซื้อมาดูเป็น VCD มี3แผ่นนะแต่อันนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยแล้วจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ เป็น Blu-ray กล่องเหล็กนะอันนี้เป็น ของนอกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าของประเทศอะไร ประเทศอะไรวะอเมริกาแล้วมั้งนะ น่าจะนะครับอันนี้ผมก็เดาๆนะเพราะว่าถ้าเป็นพวกยุโรปเนี่ย ไอภาษาชื่อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบนึง มาแกะกันเลยนะครับ เรื่องนี้ผมชอบมากนะหนังมัน คลาสสิก บอกเลยว่าคลาสสิกนะแล้วก็เป็นหนังที่ คว้ารางวัลนะครับ ออสการ์มาอย่าง มากมายเลยก็คือ รางวัลใหญ่ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้กำกับภาพยนตร์บท นำหญิงนำชายโอ้โหแม่งคว้ารางวัลใหญ่มา5รางวัลมีไม่กี่เรื่องนะที่ทำได้ ตัว Blu-ray กล่องเหล็กนะฮะ นี่เขาก็จะ มีสลิปแบบนี้นะ เขาเรียกสลิปว่าอะไรวะ สลิป1/4 1/3เหรอ เนี่ยที่มีมาแค่เนี้ย มีมาแค่ชื่อเรื่องเนี่ยแล้วก็ ข้อมูลหนัง นิดหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนดูที่กล่องเหล็กก่อน กล่องเหล็ก สวยนะครับ ดูเรียบง่ายนะแต่คลาสสิก ตัวกล่องนี่ จากสัมผัสที่ผม ดูเนี่ยก็เป็นเรียบๆนะฮะไม่มีนูนไม่มีอะไรตัวหนังสือก็ธรรมดานะสกรีนปลืดไปเลย สีนี่ออกด้านๆนะครับ ก็มีชื่อเรื่องชื่อดารารูปผีเสื้อแต่มันก็ดูเหมาะกับหนังแบบนี้ดูมันดูลึกลับน่าค้นหา สันก็เป็นแบบนี้เลย ด้านหลังเหมือนด้านหน้านะครับ แล้วก็มีแค่เครดิต ทีมงาน เปิดดูกันหน่อยเอ้ามี2แผ่นแล้วเนี่ย ผมลืมมาแล้วนะ นี่ มีตัวแผ่น Blu-ray disc 1แผ่นนะครับแล้วก็แผ่น DVD เฮ้ย DVD มันเป็นตัวหนังหรือเป็นอะไรวะอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะผมลืม เป็นตัวหนังเหรอ น่าจะใช่แล้วมั้ง นะ นี่ มาดูกันที่ด้านในนะครับก็เป็นรูปของ ตัว ดารานำในเรื่องนะ ก็คือด็อกเตอร์ฮันนิบาลเลกเตอร์ที่รับบทโดยแอนโทนีฮอปกินนะอันนี้ระดับ ตำนานเช่นกันนะ อยู่ในฉากถ้าใครเคยดูเนี่ยจะรู้ว่าอยู่ในฉากห้องขัง แล้วก็มีแคริส สตาร์ลิงก็คือโจดี้ฟอสเตอร์เนี่ยเป็น FBI ฝึกงานเนี่ยมา สอบถามก็คือมาเจอหน้ากันเนี่ยมีเงาสะท้อน เรื่องนี้มันคลาสสิกจริงๆนะ สวยดีนะฮะ อันนี้สวยดี จะบอกว่าตัว Hannibal Lecter นี่เป็นหนึ่ง ใน character ของโลกภาพยนตร์เลยนะครับ ที่โด่งดังมากๆ คือเห็นหน้าก็น่ากลัวแล้ว ตัวหนังนี่ผมชอบมากนะครับ ดูไปหลายรอบมาก อ่ะ มาดูที่ ไอตัวนี้กันบ้าง มันบอกอะไรบ้างเนี่ย DTS HD Master Full HD Resolution English DTS 5.1 มีเสียงอังกฤษ 5.1 อันเนี้ยข้อมูลเขาอาจจะ ไม่ได้บอกนะครับว่ามีเสียงอะไรแต่ ผมเปิดดูนะฮะเรื่องนี้ผมได้มาจากในกลุ่มนะ มีคนเขามาขาย ผมได้มาจำได้ตอนนั้นไม่แพงนะ600กว่าบาท ก็ถือว่า คุ้มนะสำหรับหนังที่บ้านเราไม่มีทำออกมา นี่เป็นแผ่นนอก แล้วก็มีที่สำคัญเลยคือมีเสียงไทยนะครับ แล้วเสียงพากย์ไทยเป็นเสียงพากย์ไทยของ CVD ด้วยนะครับ ก็คือเสียงพากย์ไทย ของ CVD เลยคลาสสิกเลยอันนี้ แล้วพากย์ดีด้วยครับ ก็คือถ้าใครเคยดูหนังเก่าๆของ CVD จะคุ้นเสียงแบบนี้มากๆ ก็คือเสียงของจะเรียกว่าไงดีล่ะ ของพระเอก CVD ครับ แล้วก็นางเอก CVD อ่ะคือคุณโอ๊ตจักริดเนี่ย พากย์เป็นดรฮันนิบาลเลกเตอร์เนี่ย แล้วพากย์ดีด้วยนะ เรื่องนี้งานพากย์นี่ ก็เป็นงานพากย์คลาสสิกอีกเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่าชุดนี้ผมรักมากนะ กล่องนี้ผมรักมาก แล้วก็ได้เสียงไทยด้วยบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะ ถึงแม้ว่ากล่อง อาจจะดูไม่ได้สวยอะไรแบบว่า มีปั๊มนงปั๊มนูนมีลูกเล่นอะไรนะ แต่บอกว่า ดีไซน์มันคลาสสิกจริงๆนะสำหรับ เรื่อง The Silence of the Lamb ชื่อภาษาไทยคืออำมหิตไม่เงียบนะฮะ ใครสนใจนี่บอกเลยว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะฮะ อาจจะต้องสั่งจากเว็บนอกนะ พวก Amazon อะไรแบบนี้นะฮะ ลอง search หาตาม Google ดูนะฮะ อันนี้ผมต้องขอโทษจริงนะ เพราะว่าผมเองก็ซื้อต่อมาจากเขาจริงนะ ไม่มีปัญญาหาเองนะเรื่องนี้ แต่จะบอกว่า ถ้าใครชอบนะ ควรจะมีนะ เพราะว่ามันมีเสียงไทย ที่พากย์เอาไว้ดีโคตรๆเรื่องหนึ่ง นะสำหรับคลิปนี้นะ การรีวิว กล่องเหล็กก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณนะที่รับชม